สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนหัวหน้าของฉันค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
เป็นไงกินข้าวกันอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการใช้พจนานุกรมต่อจากคาบที่แล้ว ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ตบตามจำนวนขาสัตว์ที่ครูบอก สุนัข แมว ไก่ กุ้ง มีกี่ขาคะ ยีราฟ ปลา มีคนล้างมือแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ตบนะคะ วันนี้ เดี๋ยวครูจะมีเกมมาให้เล่น เกมออเดอร์ก่อนเลย ครูจะให้นักเรียนมาจุ่มมาสุ่มกล่องสุ่มกล่องนี้โดย ด้านในจะมีพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนฮูกมีใครยังจำกอไก่ถึงฮอนฮูกไม่ได้บ้างมีไหมคะ มีไหมเอ่ย หยิบออกมาคนละหนึ่งตัวแล้วให้มายืนเรียงเป็นแถวเลยตามลำดับกอไก่ถึงฮอนฮูกโดยใช้เวลา2 นาที ครูจะขึ้นเพลงให้ถ้าเพลงจบแสดงว่าหมดเวลาโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวใครเรียนผิดจะให้ออกมาทำโทษ ให้เต้นติดหน้าชั้นเรียน ดีไหมคะ
ดีค่ะ
เริ่มเลยค่ะลุกเลย มายืนหน้าห้องเลยค่ะลูก เรียงเลยนะกอไก่ฮอนฮูกตามลำดับเลยค่ะ มีใครยังไม่ได้นะ ยืนตรงนี้เลยค่ะ ช่วยกันดูของตนเองแล้วก็ของเพื่อนข้างๆด้วยนะคะช่วยกันดูตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยพร้อมหรือยังเหมือนจะเสร็จแล้วนะ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นหยุดไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่า เริ่มที่คนแรกตัวอะไรคะ
ขอขวด
ขอขวดคนที่สอง
ตอประตักค่ะ
ตอประตักขอตอประตั จะอยู่หลังอยู่ขอขวดจะอยู่ก่อนตอประตักถูกต้องนะคะ
ถอถุงค่ะ
ทอถุงตอประตักอยู่ก่อนทอถุงถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูก ถูก3คนแล้วนะขยับนิดนึงค่ะลูก ทอถุงเสร็จต่อไปตัวอะไรคะ
มอม้าค่ะ
มอม้า ยังถูกอยู่มอม้าแล้วก็
ลอลิงค่ะ
ลอลิงแล้วก็
ซอศาลา
สอสาราและสุดท้ายคือ
ออ่างค่ะ
ออ่าง เก่งมากทุกคนเก่งเลย ไม่มีใครโดนทำโทษเลยนะคะใส่คืนในกล่องได้เลยค่ะลูก เราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนคาบที่แล้วเรื่องการใช้พจนานุกรมเราเรียนเกี่ยวกับลักษณะของพจนานุกรมความหมายของพจนานุกรมพจนานุกรมเนี่ย จะเป็นสิ่งที่รวบรวมคำต่างๆซึ่งคำเหล่านั้นจะมี การอธิบายถึงการเขียนที่ถูกต้องสะกดยังไงอ่านออกเสียงอย่างไร มีความหมายว่ายังไงก็สามารถหาได้ในพจนานุกรมนะคะแถมยังบอก ชนิดของคำว่าเป็นคำนามคำสรรพนามหรือว่าคำกริยาบอกถึงประวัติที่มาของคำการใช้คำเป็นคำพ้องหรือว่าคำตรงข้ามตัวย่อต่างๆบางเล่มเนี่ยจะมีประวัติบุคคลสำคัญด้วยนะคะครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปแล้วก็บางจะมีภาพประกอบตามความจำเป็นนะคะ ซึ่ง การเรียนการสอนในวันนี้จะมีจุดประสงค์อย่างแรกเลยคือเพื่ออธิบายหลักการเรียงคำตามพยัญชนะไทยจากพจนานุกรมได้ 2 เพื่อให้นักเรียนค้นหาความหมายของคำจากพจนานุกรมได้นะคะ 3 เพื่อให้นักเรียนเรียงคำศัพท์ตามพจนานุกรมได้ถูกต้องและ 4 เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการใช้พจนานุกรมค่ะ และความรู้ใหม่ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือเรื่องการเรียงคำในพจนานุกรมเดี๋ยวครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น2กลุ่มนะคะ แล้วจะ ให้ศึกษาใบความรู้แล้วก็สรุปความรู้ร่วมกันภายในกลุ่มแล้วเดี๋ยวครูจะมีคำถาม เดี๋ยวจะให้หยิบฉลากเพื่อจะแบ่งกลุ่มนะคะ เอาหยิบได้หยิบแล้ว
โอเคค่ะ
โอเค ไหนใครถือรูปผักอยู่บ้าง ใครถือรูปผลไม้อยู่บ้าง เดี๋ยวจะให้นั่งเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มผักและกลุ่มผลไม้เชิญเลย แล้วก็ให้ศึกษาไปความรู้เรื่องการ เรียงคำในพจนานุกรมตามลำดับพยัญชนะไทยนะคะ เดี๋ยวจะให้เวลา ในการทำความเข้าใจ ได้ไหมลูก ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะคะ
ได้ค่ะ
สรุปความรู้เสร็จเรียบร้อยทุกกลุ่มหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะลูก เดี๋ยวครูจะมีคำถาม ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยแข่งกันตอบ ใครตอบคำถามเยอะก็จะได้คะแนนเยอะนะคะ คำถามมีอยู่ว่า นักเรียนมีวิธีเรียงคำในพจนานุกรมตามลำดับพยัญชนะไทยอย่างไร มีใครตอบครูได้บ้าง
เรียง กอไก่ถึงฮอนก
เรียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วมีอะไรอีก
สระ
เรียงตามสระ
เรียงตาม
ตามวรรณยุกต์ แล้วถ้าเรียงตามพยัญชนะไทย มีหลักการอะไรอีกบ้างคะ ไหนใครตอบได้
รึรือ
ถูกต้อง จะมีตัวรึและตัวรือแทรกอยู่ต่อจากรอเรือ ส่วนตัวลึกับตัวลือจะอยู่ต่อจาก
ลอลิง
ลอลิง ก็จะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะกอไก่จนถึงรอเรือก็จะมีลึรึรือขั้นลอลิงแล้วก็จะมีลึลือขั้นอยู่นะคะ ซึ่งการเรียงลำดับพยัญชนะนะคะ พยัญชนะต้นที่เป็นอักษรควบกับอักษรนำถ้าจะค้นหาคำให้ดูที่ตัวไหน ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3
ตัวที่หนึ่ง
ตัวแรกนะคะอันนี้เป็นคำ ควบกล้ำอันนี้เป็นอักษรนำเราจะไม่ดูที่ตัวอื่นเราจะดูที่ตัวแรกก่อน หลักการต่อไป คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะแล้วตามด้วยสระจะอยู่หลังคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะแล้วก็ตามด้วยพยัญชนะเช่นคำว่ามดกับคำว่ามา มดเนี่ย เป็นพยัญชนะตามด้วยพยัญชนะแต่คำว่ามาเป็นพยัญชนะตามด้วยสระเพราะฉะนั้นคำไหนจะอยู่ก่อนอยู่หลังคะ
มา
มาจะต้องอยู่หลังนะคะเพราะว่าเป็นสระ หลักต่อไปค่ะคำที่ไม่มีรูปวร รณยุกต์กำกับอยู่ จะอยู่ก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์เสมอ เช่นคำว่าปลากับคำว่าป่า ปลาไม่มีวรรณยุกต์เอกแต่ป่ามี แสดงว่าคำว่าป่าจะต้องอยู่หลังคำว่าปลา แล้วก็คำว่าพอกับคำว่าพ่อก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะคำที่อยู่ในหมวดอักษรเดียวกันให้พิจารณาที่ตัวถัดไป เช่นคำว่ากรุงคำว่ากลองแล้วก็คำว่ากวาง ทุกคำตรงนี้นะคะจะมีตัวอักษรพยัญชนะต้นอยู่ในหมวดกอไก่เหมือนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูที่ตัวถัดไปก็คือรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนั่นเอง ต่อไปครูจะมีเกมมาให้เล่น อยากเล่นเกมไหมคะ
อยากเล่นค่ะ
เกมแรกชื่อเกมว่า นักสืบคำไทย เดี๋ยวครูจะแจกพจนานุกรมให้กลุ่มละ1เล่มนะคะ เลย หลังจากนั้นจะให้ตัวแทน ออกมาสุ่มหยิบบัตรคำครั้งละ1ใบแล้วจะเล่นทั้งหมด5รอบนะคะ โดยแต่ละรอบจะต้องค้นหา คำ ที่เขียนถูกต้องแล้วก็ความหมาย กลุ่มไหนเสร็จก่อน ให้รีบมากดกระดิ่ง แล้วกลุ่มนั้นก็จะได้คะแนนไป แล้วเราจะมาดูกันว่ากลุ่มไหนจะได้คะแนนเยอะกว่า โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ซึ่ง วันนี้จะมี2เกมทั้ง2เกมก็คือจะให้ทำในใบงานนี้นะคะ พร้อมยัง พร้อมยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
นะคะ ขอตัวแทน1คนก่อน กลุ่มไหนก็ได้ค่ะออกมาหยิบ เพื่อนหยิบแล้วคำที่ได้คือคำว่าอะไรคะเด็กหญิงฝน
คำว่าเกียรติภูมิ
ชูให้เพื่อนดูหน่อยเกียรติภูมิ
เกียรติภูมิ
ที่ได้ไปจะเป็นคำอ่านนะคะ คำนี้ค่ะเกียรติภูมิ เดี๋ยวจะต้องแข่งกันเปิดพจนานุกรม หาคำที่เขียนถูกต้องแล้วก็ความหมายกลุ่มไหนเสร็จก่อนมากดกระดิ่งได้เลยค่ะเริ่มเลย กลับไปได้เลยค่ะไปช่วยเพื่อน ใครเสร็จก่อนมากดกระดิ่งได้เลยนะคะลูกจะมีคะแนนให้นะคะ กลุ่มไหนคะ กลุ่มน้องฝนนะคะคำนี้
ไปดูลายมือก่อน
คำว่าอะไร
โอ้มันแยกวิ่ง เอาเสร็จยังอ่ะเสร็จยังอ่ะ
ออกมา คำว่าเกียรติภูมิถ้าเขียนจะเขียนได้ยังไงคะเขียนเป็นคำที่ถูกต้อง
เกียรติภูมิค่ะ กอเอียดอเกียรติตออิติโพอูมอภูมิค่ะ
มีตัวอะไรบ้างคำว่าเกียรติภูมิ
มีกอไก่สระเอียดอเด็กสระตอเต่าสระอิพอพานสระอูมอม้าค่ะ
อันนี้คือคำอ่านแล้วถ้าเป็นคำที่ถูกต้องล่ะคะจะเขียนยังไง
คำที่ถูกต้องกอไก่สระเอียรอเรือตอเต่าสระอิพอสำเภาสระอูมอม้าสระอิค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกแล้วยังไม่หมดค่ะลูกความหมายอะคะ
ความหมายค่ะ เกียรติเพราะความนิยมค่ะ
ถูกต้องไหมคะถูก
ถูก
ต้อง ด้วยค่ะต่อไปขอตัวแทนกลุ่มต่อไปค่ะมาหยิบคำเลยค่ะลูกมาสุ่มเลย ได้คำว่าอะไรเอ่ย
ได้คำว่า อัญมณีค่ะ
อัญ มณี คำนี้เลยค่ะอัญมณีอ่านพร้อมกันค่ะ
อัญม
พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเหมือนเดิมเลยค่ะหาคำที่เขียนถูกต้องแล้วก็หาความหมาย
อย่าชอบ
กลุ่มไหนเสร็จก่อน กลุ่มนี้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวให้มาบอกเพื่อนว่าคำนี้เขียนยังไงได้ใช่ไหมลูก
คน ตาด้วย คนที่กด
เองชอบ
ไม่ชอบแล้วก็เขียนใส่กรอบไหม
อัญมณี คำที่ถูกต้องมีตัวอะไรบ้าง
ความเห็นต้องมีออ่างไม่หันอากาศ ยอผู้หญิงมอม้านอนเนแล้วก็สระอีค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
แล้วความหมายล่ะคะ
อัญมณีหมายถึงรัตนชาติที่เจียระไนแล้วค่ะ
ถูกไหม
ถู
ถูกเก่งมากได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
ก เย้
ต่อไปของกลุ่มนี้อีกหนึ่งครั้งมาหยิบคำต่อไปค่ะมีทั้งหมด5คำ
เพราะอ่านไม่ออกไอ้คนเขียน
คำต่อไปบอกเพื่อนด้วยค่ะได้คำว่าอะไร
อารยธรรม
อารยธรรม
มองเห็นไหมคะ
นี่ค่ะคำนี้เลย พร้อมยัง พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
วิ่งไปกดเลย
ใครเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งได้เลย
ไปไปไปเสร็จแล้ว แค่ไหน
ออกมาบอกเพื่อนหน้าชั้นด้วยนะคะคำนี้เขียนยังไง เปิดได้เพื่อนเหรอคะ
พี่ชอบแล้ว
อารยธรรมคำที่ถูกต้องมีตัวอะไรบ้าง
คำที่ถูกต้องคำว่าอารยธรรมนะคะมีออ่างสระอารอเรือยอยักษ์ทอธง รอเรือสองตัวนะคะ แล้วก็มอม้า
ความหมายล่ะคะ
ความหมายของอารยธรรมก็คือความสงบสุขของสังคมที่ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งศีลธรรมและกฎหมายค่ะ
เพื่อนตอบถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะขออีกหนึ่งกลุ่ม มาหยิบเลยค่ะลูก
ชมพูชมพูไหมนะ
คำที่ได้คือคำว่า
คำว่าสัพพะคุณ
อ่านตามเพื่อนค่ะ
สา
สัพพะคุณ
สัพพะคุณนี่ค่ะคำอ่านเขียนแบบนี้ เริ่มหาได้เลย
เสร็จไหมเธอ
ใครเจอแล้วกดกระดิ่งเลยนะคะ
อย่าชอบอย่าชอบ
เร็วเร็วออกมา ไม่มีเขียนผิด
อุ้ย
ไปเลยเจอเลย
หาไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหน ไหนอะรอเรือรอเรืออยู่ไหน หารอเรือก่อน
สัพพะคุณ หาดีๆนะ
เดี๋ยวค่ะ
สอเสืออยู่ไม่เท่าไหร่
หาก่อนเสือตัวอะไรเนี่ย
อุ้ย
คำว่าสรรพคุณเขียนยังไงคะ
สอเสือ รอเรือสองตัวพอพานคอควายสระอุแล้วก็นอนเนนค่ะ
ความหมายค่ะ
ความหมายคือคุณสมบัติของสิ่งที่เป็นยา
ถูกไหมคะ
ถูก
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ สรุปคะแนน5ข้อนะคะกลุ่มของน้องชมพูคะแนนนำไป3-2เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเกมคะแนนรวมกลุ่มไหนได้เยอะกว่าจะมีของรางวัลให้ด้วยนะคะ เกมที่2พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เกมที่2สามารถเล่นแล้วก็เขียนลงไปในตอนที่2ในใบงานได้เลยนะคะ เกมต่อไปมีชื่อเกมว่าแข่งเรียงคำให้นักเรียนช่วยกันทายคำศัพท์ปริศนา จากเกมดาวินชีรู้จักไหมคะ มีทั้งหมด10คำด้วยกันให้แต่ละกลุ่มนำคำที่ได้มา เนี่ยไปเขียนอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมที่ครูทำไว้ให้นะคะ แล้วก็เมื่อได้ครบ10คำแล้วให้นำมาเรียงตามพจนานุกรมให้ถูกต้องกลุ่มไหน ถูกเยอะก็ได้คะแนนเยอะ กลุ่มไหนไม่ถูกก็ยังไม่ได้คะแนนนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลยค่ะเกมดาวินชี คำศัพท์คำที่หนึ่งเดี๋ยวได้แล้วแล้วก็ให้เขียนลงในช่องเลยนะคะ มีสองพยางค์ค่ะ
แว่น
ติ๊กตอกติ๊กตอก
แมว
แมว
แมวมองถูกต้อง
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ไอ้
คำต่อไป
ตอบเร็ว
สองพยางค์เหมือนกันค่ะ
ผี
ผีเสื้อเก่งมากค่ะผีเสื้อ คำที่สามค่ะ สามพยางค์
เขียนตั้งแต่ตี
โจร
โจร
สลัด
เขียนเลย
สลัดผัก
สลัดผัก
สลัดโจร
ต่อไปค่ะ สองพยางค์ค่ะคำนี้
ขัดสนตัดสนตัดตัด
อะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก
สับสน
สับสนถูกต้อง คำที่ห้า สองพยางค์เหมือนเดิม
เก้า รำวงค่ะ
ถูกต้องค่ะ
งานถนัดใช่ไหมคะ
อันนี้ คำต่อไป สองพยางค์เหมือนเดิม
พัดพัด
พัด
พัดลม
ถูกต้องค่ะพัดลมเขียนไปเลย คำต่อไปค่ะสองพยางค์เหมือนเดิม
ก้าวร้าว
ถูกต้องค่ะก้าวร้าว บางคนบอกเดินร้าวนี่ไม่ใช่นะคะ คำที่เจ็ดค่ะสองพยางค์
ปัก
สองพยางค์ปักเป้าถูกต้องปักเป้าคืออะไร
ปลา
ว่าวปักเป้าคือว่าวนะคะถ้าปลาเรียกว่าปากเป้า มันไม่เหมือนกันนะเป็นคำพ้องรูปนะคะ คำที่เก้าสองพยางค์ค่ะ
ไม่
ไมตรี น้ำใจไมตรี
ไม่ตรี
และคำสุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ย
พี่
ถูกต้องได้ครบ10คำหรือยัง ได้คำศัพท์ครบ10คำหรือยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว ถ้า ครบแล้วเดี๋ยวจะให้เรียงคำให้ถูกต้อง พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ10 ครั้ง
อะไรก็
ได้ไหมเอ่ย มีใคร สงสัยอะไรถามครูได้นะคะ กลุ่มไหนจะก่อนกดกระดิ่งได้เลยลูก
อย่าไปก่อนพี่จ้อง
อย่าเขียนไปก่อน แล้วครูขา
น้องฝนลูกเขียนให้เสร็จก่อนแล้วลูกค่อยไปกดนะคะ
เอาเขียน เดี๋ยวดูเขียนใครไม่รู้
เสร็จหรือยังเสร็จแล้วกดเลยค่ะ
ขอดูหน่อย
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกแต่เดี๋ยวจะเฉลยพร้อมกัน
ไม่ต้องให้ลอกไม่ต้องให้ลอก
กลุ่มนี้ได้ไหมเอ่ย
แล้วค่ะ
ใช้ไว้ดีๆนะ
เองอย่าลอกเพื่อนนะ
แล้วใจว่าอยู่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วทั้งสองกลุ่มนะคะ เดี๋ยวมาเฉลยกัน ให้สลับกันตรวจเลยค่ะ
เพื่อไม่สลับเพื่อไง
สลับเลยลูก
สลับค่ะคุณครู อ่านออกไหม พออ่านได้
คำที่หนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ
ก้าว
ร้าวคำที่สองค่ะ
โจรสลัด
โจรสลัดถูกต้องคำที่สาม
ปักเป้า
ปักเป้าคำที่สี่ค่ะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อคำที่ห้า
พัดลม
อะไรเอ่ย
พัดลม
พัดลมถูกต้องคำที่หกค่ะ
พิมพ์ดี
คำที่เจ็ด
แมวมอง
แมวมองคำที่แปด
ไมตรี
ไมตรีคำที่เก้าค่ะ
รำวง
รำวงและคำที่10ค่ะ
สับสน
สับสนนะไหนใครได้คะแนนเต็มบ้าง
เย้
กลุ่มนี้ได้เท่าไหร่ลูก
ได้8
ได้8กลุ่มนี้ได้8คะแนนตอนแรกไปเป็น10คะแนน กลุ่มนี้ได้กี่คะแนนคะ
10
ตอนแรกเป็น13คะแนน กลุ่มนู้นชนะ สำหรับบทเรียนวันนี้ นักเรียนนะคะได้ฝึกทักษะการเรียงลำดับตามพยัญชนะไทย ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการใช้พจนานุกรมให้ชำนาญนะคะ ซึ่งประโยชน์ของพจนานุกรมเนี่ยเป็นหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ตามลำดับอักษร แล้วก็ไปใช้สืบค้นหาความหมาย วิธีอ่านคำวิธีสะกดคำชนิดของคำหรือว่าที่มาของคำได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะให้การบ้าน ให้นักเรียนค้นหาความหมายของคำที่ไม่รู้จักที่นักเรียนสนใจ คิดว่าคำนี้หนูไม่รู้แต่หนูอยากรู้ให้หนูไปหาความหมายมา 5 คำแล้วก็แต่งประโยคมาด้วยมาส่งครูในคาบถัดไปโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญกลุ่มที่ชนะนะคะมารับรางวัลหน้าห้อง
อันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้เราแบ่งให้ลูกหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้มาเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะหัวหน้าของฉันได้ค่ะลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
เย้